เครื่องดื่มเฮิร์บแม็กซ์น้ำสมุนไพรใช้สารสกัดจากหญ้าหวานและซูคราโรส0แคลอรี่ ไม่มีน้ำตาลเฮิร์บแม็กซ์ดื่มดีทุกวันสำหรับทุกคน ราคาเพียง 25 บาท จำหน่ายแล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ความมันเต็มแม็กซ์นะครับกับแม็กซ์มวยไทยในคู่ที่ 3 นะครับ คู่นี้ขยับพิกัดน้ำหนักกันขึ้นมาที่ 67 กิโลกรัมนะครับ เป็นการปะทะกันระหว่างไทยกับผู้มาเยือนจากอังกฤษครับผม ซึ่งแน่นอนว่าคู่ที่ 3 นี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เครื่องดื่ม Herb Max น้ำสมุนไพรใช้สารสกัดจากหญ้าหวานและชูคาโรส0แคลอรี่ไม่มีน้ำตาลดื่มดีทุกวันสำหรับทุกคนนะครับ มีจำหน่ายแล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ และสำหรับ นักชกในมุมน้ำเงินนะครับสำหรับคู่นี้คือผู้มาเยือนจากประเทศอังกฤษเขามีอายุ 30 ปี train อยู่ที่ไทเกอร์มวยไทยยิม
Alright, introducing it in the blue corner, representing England, 30 years of age, training at Tiger Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, Jonathan Bennett. Ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, representing England, and please welcome Jonathan Bennett. และนักชกในมุมแดงนะฮะ คนนี้มาจากจังหวัดอุบลราชธานี อายุ 28 ปี สังกัดค่ายหนุ่มพรเทพยิม
And his opponent in the red corner, he's of course representing Thailand. He's from Ubon Ratchathani with 28 years of age, training at Numponthep Gym. Ladies and gentlemen, please welcome Silathong Numponthep. And of course, ladies and gentlemen, please welcome in the red corner. He is from Ubon Ratchathani, the northeast of Thailand, 20 years of age. Please welcome Silathong Numponthep.
เอาละครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่ 3 ของรายการไทยกับอังกฤษครับ นี่นะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับแม็กมวยไทยคุณหน้าคุณตาอย่างดีครับโจนาธานเบสหรือว่าจอห์นนี่เบสครับนักชกจากประเทศอังกฤษครับใน วันนี้ครับชกในเวทพิกัด 67 กิโลกรัมเจอกับศิลาทองหนุ่มพรเทพครับ ทางด้านโจนาธานเบสครับในมุมน้ำเงินจากอังกฤษในวัย 30 ปีครับ ส่วนสูง 180 เซนติเมตรครับ ฝากผลงานใน 3 ฟอร์มหลังที่แม็กซ์มวยไทยนี่ต้องบอกว่าเยี่ยมจริงๆครับชนะรวดเลยครับทั้ง 3 ไฟต์ จากสังกัดค่ายมวยไทเกอร์มวยไทยครับที่ภูเก็ต ส่วนทางด้านมุมแดงครับ แหมมาประเดิมที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันครับแต่ชื่อเสียงแกมีมาก่อนตัวอยู่แล้วครับธนศิลาทองหนุ่มพรเทพครับนายประกายเกษมกุลครับ นักชกจากตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีในวัย 28 ปีส่วนสูง 176 เซนติเมตรครับ สังกัดค่ายมวยหนุ่มพรเทพครับ
วันนี้เทพอยุธยานะครับ ทีมงานของหนุ่มพรเทพนะครับ นำทัพมาด้วยตัวเองเลยครับเอาละครับกรรมการเรียกมาชี้แจงกติกากลางเวทีครับ
ทางด้านคู่ที่ 3 ของรายการครับ สนับสนุนโดยเฮิร์บแม็กครับขอขอบคุณเครื่องดื่มเฮิร์บแม็กน้ำสมุนไพรใช้สารสกัดจากหญ้าหวานและชูคราโลส0แคลอรี่ไม่มีน้ำตาลดื่มดีทุกวันสำหรับทุกคนจำหน่ายแล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศครับ นะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมบอกต่อกันด้วยครับวันนี้ถือว่าเป็นนัดประเดิมสนาม ของ Max Muay Thai ทางช่อง JKN18 ทุกวันอาทิตย์นะครับย้ำนะครับทุกวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ Max Muay Thai เวลา 6 โมงเย็นหรือว่า 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
มาแล้วครับเวลาสวยๆเวลาดีๆครับ 6 โมงเย็นนะครับเราเจอกันที่ ช่อง JKN ครับช่อง 18 แล้วครับ หมายเลข 18 นะครับเนี่ยครับเทพอยุธยาครับ มาบริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลให้กับทางด้านของศิลาทองนะครับนี่เป็นรุ่นน้องร่วมค่ายของสถานเมืองเล็กยอดมวย2แบบครับที่ประกาศแขวนนวมไปเรียบร้อยแล้วครับ เคยอยู่ด้วยกันกับทางด้านของฟ้าส่องแสงกับอีสานเขียวแล้วครับอ่ะ ติดตามครับ โจนาธานกับทางด้านของศิลาทอง 67 กิโลกรัมครับ โจนาธานนั้นอย่างที่จึงเรียนไปครับว่า เก็บตัวอยู่ที่ไทเกอร์มวยไทยที่ภูเก็ตครับวันนี้มาที่พัทยาครับ
ไทเกอร์มวยไทยนี่หลายๆคนหลายๆท่านทราบดีครับว่ามียอดมวยเป็นเทรนเนอร์ทั้งนั้นครับ โอ้แล้วที่สำคัญ ไม่ต้องแปลกใจนะครับโจนาธานเนี่ยเห็นเป็นต่างชาติไม่ใช่มวยหมัดครับเป็นมวยเข่าครับพี่แจ๊ด
นั่นแหละครับ ดูบนเรือนร่างก็รู้นะครับนี่คือแทททูเลยครับ ชื่นชอบครับอย่างนี้ชื่นชอบใน ศิลปะ แม่ไม้มวยไทยครับ โอ้โหของขลังนี่ต้องบอกว่าเต็มตัวเลยครับเอาละครับหมัดขวามา เตะขาเจาะยางครับทางด้านของศิลาทองครับ เนี่ยครับระฆังเก้งนี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับใส่เลยครับ
ศิลาทองนี่แกมีชั่วโมงบินในการชกกับต่างชาติมาเยอะเหมือนกันนะครับพี่แจ๊ดโอ้แล้ววันนี้ดูครับเล่นก่อนเลยครับต้นขาซ้ายครับโอ้มวยเข่าใช่ไหมครับจะเดินมานี่ต้องโดนก่อนครับ เอาละครับเสียบใน ขวางเลยครับ ขวางอยู่เลยครับศิลาทอง
นั่นแหละครับน่าจะทำการบ้านมาแล้วครับทางด้านของศิลาทองครับเข่าซ้ายดันออกไป ยังไม่ยอมให้กับทางด้านของโจนาธานครับ ขวาคอล็อกแขนได้ครับวงในตั้งแขนเอาไว้ครับ เอาละครับโจนาธานนั้นต้องบอกว่าถึงตัวแล้วครับ อย่างที่จิ้งเรียนไปนะครับโปรไฟล์ครับ story ของเขาครับมวยเข่านะครับโอ้โหดักแทงด้วยเข่าซ้ายครับ มวยเข่านี้ต้องถึงตัวอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับเช้าถึงเย็นถึงเลยครับศอกขวามา
อ้าวเตะได้เตะไปนี่ครับแม่ต้นขาซ้ายย้ำก่อนครับกลัวไม่ชัวร์ครับธนาศิลาทอง โจนาธานหลวงลำตัวทนครับ ต้องเอาความทนเข้าแลกครับทางด้านโจนาธาน เอาศิลาทองพยายามจะค้ำไม่ได้ครับ เสียบด้วยซ้าย โอ้กันลูกดักครับอัจฉริยะครับฝีมือดีครับทางด้านศิลาทอง ทางด้านโจนาธานขวาเลยครับ เกาะนายมูดตี เทรนเนอร์ต้องบอกว่าครูมวยแกเยอะจริงๆครับพี่แจ๊คทางด้านค่ายมวยไทเกอร์มวยไทยครับอย่างไม่ว่าจะเป็นเดชกันล่อนครับโอ้และอีกมากมายจริงๆครับ
นั่นแหละครับต้องบอกว่าเป็นยิมมวยไทยชื่อดังเลยครับของเกาะภูเก็ตนะครับหรือว่าจังหวัดภูเก็ตครับเอาละครับแข้งซ้ายครับ ศิลาทองแข้งซ้ายอีกครั้งหนึ่งซ้ายหน้าครับ ชิงดีดก่อนถึงก่อนแล้วครับ โจนาธานครับ โดนไปหลายขนาดแล้วครับนี่แค่ยกแรกเท่านั้นครับ
เกาะนายเสียบมาเลยครับนี่ครับ ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับเพราะว่าเป็นสไตล์มวยเข่าครับ เครื่องอาจจะร้อนช้าครับกว่าจะมัดกว่าจะได้ตี ขยับเข้ามาจิ้มลำวิ่งแลกกันครับหมดยกที่1ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ กลับมาติดตามกันต่อ คู่ที่3ของรายการกับไทยกับอังกฤษนักชกจากโซนยุโรปเลยครับจอห์นนี่เบสหรือว่าโจนาธานเบสครับสังกัดค่ายมวยไทเกอร์มวยไทยที่ภูเก็ต เป็นผู้รับเหมาไปก่อนครับพี่แจ๊ดครับสำหรับมวยเข่าอย่างนักชกอังกฤษรายนี้วันนี้ครับเจอกับโอ้โหนักชกที่กระดูกประสบการณ์ดีครับศิลาทองหนุ่มพรเทพ วันนี้ก็ได้พี่เทพอยุธยาครับอย่างที่พี่แจ๊ดเรียนครับมาติวเข้มอยู่ด้านล่างครับดูภาพช้าครับ
ค่ายนี้นี่เป็นสีเสื้อของพิษไขแสงทนายความนะครับ อดีตนักชกชื่อดังเหมือนกันนะครับนี่ไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าศอกขวาครับของโจนาธานเบสนะครับ แต่ว่าศิลาทองครับต้องบอกว่าวงนอกนี่ขนอาวุธมาเพียบเลยครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายหน้าครับเอาละครับ เดินต่อครับทางด้านของโจนาธานครับ เนี่ยครับตั้งการสูงๆเดินเข้าไปครับดักแทงด้วยเข่าซ้ายแล้วดันออกไปครับวงในนี่ไม่อยากปะทะด้วยเลยครับทางด้านของศิลาทอง
แต่ว่าต้นขาซ้ายพี่แจ๊ดเห็นขาวๆนวลๆแบบนี้นี่แดงแล้วนะครับ ขาวใช่ไหมอะไรครับแต่วงใน โอ้ยแกก็ยังดื้ออยู่ครับโจนาธานจะเกาะให้ได้ครับขอคว้าหน่อยครับ
นี่ตัวขาวนะครับถ้าผมขาวนี่นั่นแหละครับ แห่นาวครับปิดผมขาวแล้วครับ แล้วครับหมัดซ้ายหน้ากระแทกเข้าไปครับ เจอตั้งแขนเอาไว้ครับ ศิลาทองพลิกออกมาโจนาธานใช้คางดันเอาไว้ครับรัดล็อกสะพายแรงครับดันเข้าเชือกครับแต่ยังหาเหลี่ยมตีหาจังหวะตีไม่ได้
ก็เริ่มคว้าได้ล็อกได้ครับเหลือการตีอย่างเดียว ดูครับซ้ายของทางด้านศิลาทอง โอ้ก็เตะเน้นเตะแม่นจริงครับ เอาละครับค้ำไว้ หลวงลำตัว โจนาธานเบสยังเป็นฝ่ายบุกต่อดูครับจิ้มท้องเลยครับซ้ายอีกทีของทางด้านศิลาทองยังย้ำอยู่ครับข้างหน้าของทางด้านศิลาทองเอาละครับวงในเสียบ โอ้โจนาธาน คว้ายังไงแล้ว ตีแม่ยังติดติดขัดขัดอยู่ครับ
นั่นแหละครับโจนาธานบอกว่าเตะได้เตะไปนะครับเตะได้เตะไปครับศิลาทองครับ หยุดเมื่อไหร่ก็ นั่นแหละครับหมัดขวาตามลำตัวมาแล้วครับ ถึงตัวครับเข่าขวา เริ่มที่จะเกาะได้ครับเอาละครับค่อยๆเลาะค่อยๆเล็มค่อยๆเลื่อยแล้วครับ ของแบบนี้มันต้องใช้เวลาครับ
โอ้ก็อย่ายุบอย่าแผ่วให้กับชาวหนุ่มผู้ดีรายนี้เห็นแล้วกันครับศิลาทอง มาครับกระแทกสับเลยดึงได้ครับหลบทันศิลาทองเสียบด้วยซ้ายไม่หนีไม่ถอยแล้วเดินแทงสู้เลยครับศิลาทอง มาแล้วครับเกี่ยวได้แทงด้วยซ้ายอีกครั้งครับย้ำเข้าไป โอ้ก็เล่นลำตัวเหมือนกันครับ
นั่นแหละครับศิลาทองรู้เลยครับ ปรับเกมใหม่ครับไม่ถอยเยอะเลยนะครับ นั่นแหละครับเสียบซ้ายวงในตั้งแขนเอาไว้ดันออกไปครับศอกขวามา โอ้โห เนี่ยครับเต็มแม็กจริงๆนะครับกับแม็กมวยไทยครับ ทางช่อง JKN นะครับ นี่แค่ กลับมานัดแรกเท่านั้นแหละครับความมันนี่ต้องบอกว่าสุดๆไปแล้วครับ
โอ้ตอนนี้ดูครับซ้ายทั้งแถบครับแทงสวนเข้าไปเลยครับทางด้านเจ้าศิลาทองบริเวณชายโครงทางด้านขวาของทางด้านโจนาธานเบสนิดโอ้เป็นห่อเลือดแล้วฮะ เอาแต่ก็ยังหยุดยั้ง ความคิดที่จะเดินเข้าหาของโจนาธานไม่อยู่จริงๆครับหลวงลำตัวโจนาธานแยกเขี้ยวต่อยหมัดทุบเข้ามาแล้วเสียบใน ลากมาหน้าบ้านตัวเองครับทางด้านศิลาทองอ้าวแต่ว่าปล่อยครับ โอ้ปล่อยโอกาสอ้าวอย่ายุบอย่าแผ่วนะครับหมดยกที่2ครับพักกันแป๊บเดียวครับ พาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่แม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยกับรายการแม็กซ์มวยไทยทุกวันอาทิตย์เท่านั้นครับทางช่อง JKN18 ผ่านไปแล้ว2ยกครับในคู่ที่3ของรายการระหว่างโจนาธานเบตจากอังกฤษจากสังกัดค่ายมวยไทเกอร์มวยไทยกับศิลาทองหนุ่มพรเทพครับ
เอาละครับอย่างที่เรียนไปนะครับไทเกอร์มวยไทยต้องบอกว่าเป็นยิมมวยไทยชื่อดังนะครับ ยิมมวยไทยชื่อดังครับที่จังหวัดภูเก็ตครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับดูอีกครั้งทางด้านของโจนาธานเบสนะครับหมัดขวาตัดลำตัวครับ ศอกขวาครับ เนี่ยครับ เขาเรียนมานะครับอาวุธแม่ไม้มวยไทยมีทุกอย่างครับโจนาธานเบสนะครับ
เอาท่านผู้ชมครับ ผ่านไป2ยกแล้วครับ ยกนี้เป็นยกตัดสินผ่านมา2คู่ด้วยกันสนุกทุกคู่แล้วดูครับ โจนาธาน บุกอีกแล้ว โดนเหลี่ยมก่อนครับสอนเชิงซะหน่อยครับเหลี่ยมในของทางด้านศิลาทอง ล้วงลำตัวครับทางด้านโจนาธาน สับด้วยซ้ายอีกครั้งครับ ศิลาทอง รับอย่างนี้อย่างเดียวนี่ก็ไม่ดีนะครับ
เนี่ยครับ หมัดนำไปก่อนแล้วครับศิลาทองครับ เตะซ้ายแล้วตั้งเตะซ้ายแล้วบังเตะซ้ายแล้วคาไว้ครับ โจนาธานครับถึงตัวเข่าซ้ายจึกเข้าไป ศิลาทองครับดันออกไปครับหมัดขวาตัดลำตัวครับ เดินต่อครับเดินต่อเนื่องแล้วครับทางด้านของโจนาธานครับแต่เจอขวาคอล็อกแขนครับโอ้โหสีข้างนี้ไม่แล้วครับ
โอ้อย่าลืมนะครับแม็กมวยไทยให้เครดิตมวยเดินแต่เดินเนี่ยก็ต้องทำได้ด้วยนะครับไม่ใช่เดินไปโดนครับ ต้องตีความการตัดสินให้ดีนะครับเอาละครับวงในขวาแทงด้วยซ้ายศิลาทองคืนแม่มาช้าแต่มาชัวร์เหมือนกันครับศิลาทอง
นั่นแหละครับโจนาธานมาขวาลำตัวอีกครั้งหนึ่ง ศิลาทองครับข้างเชือกก็จริงครับดักแทงเข้าซ้ายแล้วดันออกไปโจนาธานเข้าขวามาเอาอีกแล้วครับ แรงท้ายๆอีกแล้วครับโอ้โหเครื่องดีเซลแล้วครับร้อนช้าครับ โอ้โหยิ่งท้ายๆยิ่งปลายๆยิ่งร้อนยิ่งแรงศอกขวาใส่เข้าไป สักครู่ที่ผ่านมาทางด้านของต้นกล้ามีบทเรียนให้เห็นมาแล้วนะครับ
โอ้โหเอาแยกหน่อยโอ้โหเหมือนไม่อยากจะอยู่ห่างเหมือนกันครับโจนาธานเอา ขยับจิ้มลำตัวศิลาทองหวดด้วยแข้งหน้าครับแล้วเด้งตีแปะโชว์ไว้เลยครับ เอาละครับอีกครึ่งทางเท่านั้นครับของยกสุดท้ายนี้ครับ
อ้าวโจนาธานแตกโอ้โห อาบเลือดจนได้ครับเอาแล้วครับแพทย์สนามมีงานทำอีกแล้วครับ
โอ้
กรรมการนั้น
เอาแม่เตือนก่อนครับแม่หันไปเตือนทางด้านศิลาทองยังครับ โอ้เห็นเลือดแต่ว่าเลือดยังเล็กน้อยหรือเปล่าครับตามพิจารณาของทางด้านผู้ตัดสินชี้ขาดแต่เตือนไปที่ทางด้านศิลาทองที่ถอยเยอะเกินไปแล้วถูกหักทิ้งครับ เอาละครับแยกออกมา โอ้ยไล่ต่อครับไล่ต่อครับ โอ้สองคู่แล้วครับพี่แจ๊ดแตกสองคู่แล้วนะครับ
นั่นแหละครับ จดเอาไว้เลยนะครับจำเอาไว้เลยครับ นัดเปิดสนามแม็กมวยไทยครับในวันนี้เลยครับ นัดแรกของการกลับมาครับอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ คู่เปิดหัวคู่แรกก็แตกยับเลยครับมาถึงคู่นี้โจนาธานครับ ต้องบอกว่าเลือดอาบหน้าแต่ว่าหัวใจต้องบอกว่าสอบผ่านเลยครับ
โอ้ ทางด้านเจ้าศิลาทองนี่ก็เป็นคนใจง่ายไปซะแล้วนะครับ พี่เขาพาไปไหนก็จะไปด้วยครับ เอา บุกต่อครับโจนาธานซ้ายของธนศิลาทอง ขวาในมาได้แล้วตี โดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ก็อาศัยลูกขยันแหละครับทางด้านโจนาธานครับแล้วหมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โหสะใจเลยครับโจนาธานชูกำปั้นด้วยความสะใจเลยครับในวัย 30 ปีนะครับไม่เป็นปัญหาอุปสรรค กับเกมการแข่งขันของเขาบนเวทีครับเนี่ยครับโจนาธานเบสนะครับ ศิลาทองครับ โอ้โหต้องบอกว่าลุ้นกันใจหายใจคว่ำเลยครับดูนะครับภาพช้าครับ
มาแตกเอาในช่วงโค้งสุดท้ายครับทางด้านโจนาธานเบสครับ แต่วันนี้ก็ต้องชื่นชมเลยครับเกมบุกที่ พยายามจะเดินคว้าเข่าในลูกนี้สับไปก่อนนะครับแต่ว่าเล่นงานเขาไม่แตกครับมาแตกเสียเองครับ ทางด้านศิลาทองก็มีวันนี้เนี่ยแข้งหน้ากับเข่าซ้ายเนี่ยกระดักได้ชัดเจนจนบริเวณสีข้างเนี่ยไหมครับอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราขึ้นไปฟังคำตัดสินกันครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าคู่นี้ไม่มีใครยอมใครเลยนะฮะ และตอนนี้ผลการตัดสินจากคณะกรรมการอยู่ในมือของผมแล้ว Ladies and gentlemen, after three rounds of action, for the winner, Blue Corner, Jonathan Bett.
โอ้โห สุดยอดความมันจริงๆนะครับ นี่ผ่านไปแล้ว 3 คู่นะครับ คู่ต่อไปนะครับ ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดนะครับ เพราะความมันเต็มแม็กซ์นะครับ คู่ต่อไปนี้จะเป็นการปะทะกันระหว่างไทยกับสวีเดนสักครู่เดียวกลับมากับแม็กซ์มวยไทย